สวัสดีจ้า บ้านพยุงวงศ์ยินดีต้อนรับค่ะบ้านพยุงวงศ์โดยประดมค่ะพี่น้อง ช่วงนี้เป็นฤดูฝนก็ว่าได้เนาะค่ะ ยังอยู่ในฤดูฝนอยู่ค่ะ ประเภทต้นไม้ต่างๆ อย่างเช่นไม้เลื้อย ไม้เถาเลื้อยต่างๆก็เกิดขึ้นหลายค่ะ เลื้อยขึ้นตามต้นไม้ตามรั้วก็มีค่ะ บัดนี้เรามาเบิ่งต้นไม้เลื้อยอีกชนิดหนึ่งค่ะ อันนั้นก็คือหมากผ้าอ้อมค่ะพี่น้อง หมากไม้อีสานค่ะ อันนี้เว้าชื่อตามทางท้องถิ่นประดมเอิ้นเด้อค่ะพี่น้อง มาชมหมากผ้าอ้อม ต้นผ้าอ้อมค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันจ้า เป็นแนวใดน้อหมากผ้าอ้อม เป็นไม้เถาเลื้อยค่ะ มักขึ้นตามต้นไม้ตามรั้วนี่จ้าหมากผ้าอ้อม ชื่อที่คนรู้จักทั่วไปก็คือ กระทกรกป่าค่ะ หรือบางบ้านก็เอิ้นกระทกรก อีกชื่อหนึ่งก็ตำลึงป่าค่ะ ตำลึงป่า แล้วก็มีชื่อแต่ละท้องถิ่นต่างๆกันไปอย่างเช่น ผักขี้หิด รุ้งนก เงาะป่า เถาเงาะ เถาสิงโต ยันฮ้าง เยี่ยววัว ผักบ่วง เครือขนตาช้าง ตำลึงฝรั่ง ตำลึงทอง ห่อทอง รกช้าง ผักขี้ริ้ว หญ้ารกช้าง กระโปรงทอง โอ้ ชื่อหลายค่ะพี่น้อง ชื่อหลาย อันนี้คือผลค่ะ ผลของตำลึงป่า หรือกระทกรกป่านั่นเองค่ะ แต่ทั้งบ้านประดมเอิ้นผ้าอ้อมค่ะ ต้นผ้าอ้อม หมากผ้าอ้อมจ้า เป็นเถาเลื้อย เป็นเครือไปค่ะ ผลกินได้ค่ะ ผลสุกจะมีรสหวาน ช่วยบำรุงปอด ตำราสมุนไพรเพิ่นว่าไว้ค่ะ แต่ว่าถ้ากินทั้งต้นมีสรรพคุณเป็นยาบำรุงหัวใจค่ะ รากกับใบใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้ไข้จับสั่น โบราณเพิ่นว่าไว้ค่ะพี่น้อง ยอดเอาไปลวกเอาไปนึ่งกินกับแจ่วก็แซ่บจ้า ใบสดสมัยก่อนเพิ่นเอาใบสดนำมาตำให้ละเอียด ผสมกับน้ำพอสมควรค่ะ แล้วก็นำมาทาที่ผิวหนัง วันละสองสามครั้ง แก้อาการคัน แก้หิด ก็ว่าได้ค่ะพี่น้อง เป็นยาสมุนไพรค่ะ แต่ที่มักกินก็คือเก็บยอดอ่อนไปลวกไปนึ่งกินกับแจ่วแซ่บนักแล ตำลึงป่ากระทกรกป่า ค่ะ ชื่อที่รู้จักทั่วไป ประดมนำมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชม ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ที่มอบให้บ้านพยุงวงศ์มาตลอด หากชอบใจพอใจแล้วกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้บ้านพยุงวงศ์เด้อค่ะพี่น้อง โชคดีมีชัยพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า สวัสดีจ้า